สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะเปิดการขาย Honda Forza สามร้อย นะครับ คันนี้เนี่ยถ้าใครหารถ Forza ตัว New Forza สามร้อย ใช้อยู่ ผมถือว่าคันนี้ คุ้มมาก นะครับ คือรถเนี่ยสภาพเดิมไม่มีล้มชน ไม่มีล้มแปะ แล้วก็ตกแต่งมาอย่างค่อนข้างจะสวยงามนะครับ โดยการเล่นสีขาวตัดสีแดงแก้ว แล้วก็มีในส่วนของคาร์บอนเคปลานะครับ โช้คก็เป็นโช้คโหลดนะครับ ทางหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็น Yss นะครับ รถสวยสีเดิมทั้งคัน เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรถรถรอบคันก่อนละกันนะครับ ตัวคาร์บอนเนี่ย งานดีมากนะครับ คาร์บอนนี่เรียกว่า ทำทำเป็นงานคาร์บอนที่ค่อนข้างพรีเมียม เบาะนะครับ ก็จะมีในส่วนของคาร์บอนเหมือนกัน เป็นเบาะแต่งแล้ว ฝาน้ำมันนะครับ ฝาเก๊ะด้านซ้าย ครอบแฮนด์เป็นคาร์บอนทั้งหมด นะครับก็ตรงข้อไฟเลี้ยว แล้วก็ตัว ครีบด้านซ้ายก็เป็นคาร์บอน บังโคลนหน้าแน่นอนนะครับ ก็เป็นคาร์บอน มีตัวไฟติ้ง เป็นยางแต่งมาให้เรียบร้อย ยางเป็นมิด อ่าชิวตัวนี้ชิวเรื่องไฟฟ้านะครับ นี่เขาใส่ไฟเลี้ยวแต่งมานะครับ ของเดิมมีนะครับ ตัวชิวไอตัวกระจกมองข้างเดิมมีให้ ครับ ยางเป็น Pirelli หน้าหลังข้างหลังเป็น upside แล้วนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ชุดข้างเดิมไม่ได้เคยตกแต่งมานะครับ รีโมทนะครับ ยางหุ้มเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดู เลขไมล์กัน คันนี้วิ่งมาที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กิโลนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ มี traction control ชิลไฟฟ้า ขึ้นลงเป็นชิลแต่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขาตั้งคู่แป๊บหนึ่ง โอเค ขึ้นขาตั้งคู่ให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของใต้เบาะนะครับ อยู่บล็อกกว้างมาก รุ่นนี้ตัวกั้นสัมภาระยังอยู่พรมยังอยู่ นะครับ รถสวยนะครับ แล้วก็ เครื่องมือประจำรถ คู่มือนะครับ สมุดรับประกันคุณภาพ อุปกรณ์ของโช้คตัวปรับตั้งโช้คนะครับ อยู่ครบ เดี๋ยวให้ ดูเรื่องของ สีสวยนะครับ สีเป็นแดงแก้ว เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงกันดู โอเค อ่า สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ แต่ เรียบร้อยนะครับ Info Lens นะครับ รถดูแลดีนะครับ มีปรับ traction มีอะไร จะให้ดูภายนอกกันอีกรอบหนึ่ง ครับ คันนี้เปิดขายที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กระจกเดิมมีให้ นะครับ ไฟหน้าสวยๆเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ เดิมไม่เคยแต่ง ไม่เคยผ่า ไม่เคยแกะ นะครับ โช้คหลัง Yss ปรับระดับปรับ rebound ได้นะครับ ปรับความนุ่มได้ ไฟท้ายสวยงาม ราคานะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายเงินสดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็สามารถมาดูรถนะครับ คันนี้ได้ที่ร้านนะครับ มาลองขับได้วนๆอยู่แถวๆที่จอดรถเนี่ยวนได้อยู่นะครับ ก็ที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีรถเข้ามาค่อนข้างจะเยอะหน่อย เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ขายไปเยอะ รถก็น้อยลงนะครับ มีเบิร์กแมน หกห้าศูนย์ เนี่ย เบิร์กแมนเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ คันเลยนะครับ สีดำ สีดำ คันแต่ง แล้วก็มีสีดำอีกคันหนึ่ง โอ้โห เยอะมาก แล้วก็ ซิลวิง ทีแม็ก สกายเวฟ ติดจองนะครับ ทีแม็ก ห้าร้อย นะครับ เหลือตัวสีดำ แล้วก็ตัวสีน้ำเงินด้านหลังอยู่อีกคันหนึ่ง คันที่แต่งท่อมาลาซี่ เอ็ก เอ ดี วี นะครับ สองเจ็ดห้า ทีแม็ก นี่ถูกมากนะครับ ปี สิบเอ็ด ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัว ห้าสามศูนย์ เนี่ย ขายที่ หนึ่งสาม หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แกนมาจตี้ สองร้อยห้าสิบ ทีแม็ก นะครับ มีตั้งแต่ตัวไอรอนนะครับ ก็มีตั้งแต่ ห้าร้อย ยัน ห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ยันมันเป็น ทีแม็ก ตัว เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่ ดูคาตี้นะครับ เรดคาร์บอน เดี๋ยวนี้รถใหม่สมัยก่อนล้านกว่า เดี๋ยวนี้คันหนึ่งสามแสนเอง ถูกมากนะครับ Harley ซี วี โอ ติดจองอยู่นะครับ ถ้าหลุดจองไงเดือนหน้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะหลุดจองไหม เพราะลูกค้าขอจองไว้หนึ่งเดือนนะครับ Honda Valkyrie ลนนะครับ สองคันในประเทศไทยแน่นอนนะครับ คันนี้ของแต่งล้นครับ นี่ครับ ตะแกรงท้ายชุดปรับชิวนะครับ นี่ครับ บังลมหน้า เป็นตรงรุ่นมาเลยนะครับ ใครชอบรถแปลก รถเลขไมล์น่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อย ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยไมล์นะครับ วิ่งน้อยมาก พันกว่า พันต้นต้นกิโลเท่านั้นเอง โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าสนใจยังไงคันนี้ก็มาดูได้ที่ร้าน ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม